ครัวแม่น้องนะคะ วันนี้แม่น้องมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำค่ะ เคล็ดลับขับไล่อัลไซเมอร์ให้ห่างไกลด้วยโกโก้ร้อนค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์ พวงวรินทร์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาโรคระบบประสาท อดีตหัวหน้าสาขาโรคระบบประสาท โรงพยาบาลศิริราช บอกเคล็ดลับดีๆของการรักษาสมองให้แจ่มใส ความจำยังคงดี แม้วัยจะสูงขึ้น ลดความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์ด้วยการกินโกโก้ร้อน แต่ไม่ใช่ช็อกโกแลตค่ะ ย้ำว่าเป็นโกโก้ 100% แบบไม่ผสมน้ำตาลนะคะ โดยการจิบโกโก้ร้อนตอนเช้าๆแทนกาแฟ แต่ถ้าจะให้อร่อย อุ่นนมสดให้ร้อน แล้วใส่ผงโกโก้คนให้เข้ากัน ลองกินดูสักเดือนหนึ่งนะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับนะ เพราะว่าไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ คุณหมอบอกทดลองกินมา 6 เดือนแล้ว ความจำดีขึ้นค่ะ ส่วนวิธีการชงโกโก้นมสดก็ง่ายๆนะคะ 1 ค่ะ เทนมสดกล่องใช้แบบกล่องนะคะ ลงในแก้วประมาณ 3/4 ของกล่องนะคะ อย่าเพิ่งเทหมดนะคะ ข้อ 2 ค่ะ อุ่นในไมโครเวฟสัก 50-60 วินาทีนะคะ นมจะเดือดแต่ยังไม่หกล้นแก้ว ถ้าใส่อยู่ที่ประมาณ 3/4 ของกล่องนะคะ ข้อ 3 เอานมอุ่นที่เราออกมาจากไมโครเวฟอะค่ะ ผสมกับโกโก้นะคะ หรือโอวัลตินผง 3-4 ช้อนชา คนให้เข้ากัน 4 เติมนมที่เหลือในกล่องลงผสมให้เข้ากัน จะได้โกโก้นมสดอุ่นพอดีดื่มได้พอดีค่ะ หรือจะใช้นมไวตามินเจแทนนมสดก็ดีสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมังสวิรัติหรือที่เคร่งครัดนะคะ ส่วนเรื่องความหวาน ถ้าเพื่อนๆบางคนที่มีห่วงเรื่องตัวที่ค่าความหวานนะคะ หรือเป็นเบาหวานนะ แม่น้องก็จะแนะนำไพรหญ้าหวานแบบเป็นผงก็ได้นะคะ หรือน้ำเชื่อมสมุนไพรหญ้าหวานใส่เติมลงไปก็ได้ค่ะ สามารถใส่แทน น้ำผึ้งก็ได้นะคะ สำหรับคำแนะนำของศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์นะคะ พวงวรินทร์นะคะ ท่านก็แนะนำว่าสาระสำคัญเกี่ยวกับสัญญาณที่ควรรู้เกี่ยวกับโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ไว้ว่า ข้อ 1 หากจมูกใคร เริ่มไม่ได้กลิ่น แม้ไม่เป็นหวัดให้รีบไปตรวจ เพราะอาจมีผลต่อสมองส่วนความจำในระยะต่อไป พึงทราบว่าอัลไซเมอร์เริ่มถามหาท่านผู้สูงอายุแล้วนะคะ ข้อ 2 ค่ะ เซลล์สมองพัฒนาเต็มที่ถึงเพียงอายุ 2 ขวบ หลังจากนั้นเซลล์จะเริ่มตายมากกว่าเกิดใหม่ การเลี้ยงดูเด็กทารกจึงสำคัญมากในช่วง 2 ปีแรก ข้อ 3 ในอีกไม่กี่ปีนะคะ อัลไซเมอร์จะเป็นโรคที่คนแก่เป็นมากที่สุด จะแซงหน้ามะเร็ง อย่าได้ประมาทกับโรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์เป็นอันขาดนะคะ ข้อ 4 โรคอัลไซเมอร์นอกจากจะมีผลต่อความจำแล้ว ยังมีผลต่อความคิด การตัดสินใจ และอารมณ์ ในปัจจุบันผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปี มีโอกาสเป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือภาวะสมองเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อ 5 การอดนอนมีผลต่อความจำ ผู้สูงวัยควรนอนให้เพียงพอ ถ้านอนน้อย โอกาสอัลไซเมอร์มาอยู่ด้วยจะมีความสูงขึ้นนะคะ ควรนอนตั้งแต่ 4 ทุ่มถึงตี 5 หรือนอนถึง 6 โมงเช้า คือถ้านอนได้คืนละ 7-8 ชั่วโมงได้จะดีมากนะคะ สภาวะสมองเสื่อมจะถอยห่างออกไป ข้อ 6 ค่ะ อาหารของสมองมี 2 ชนิดคือกลูโคสและออกซิเจน กลูโคสระดับต่ำกว่า 60 อาจตายได้ใน 6 ชั่วโมง ถ้ามากกว่า 120 เป็นเบาหวาน ผู้สูงอายุปกติน้ำตาลในเลือดจะอยู่ที่ 100 ถึง 120 ถ้ามีน้ำตาลในเลือดมากกว่า 80 แต่ไม่เกิน 110 ถือว่าโชคดี ผู้สูงวัย ทุกคนควรฝึกหายใจเข้าออกยาวๆ ในทุกครั้งที่นึกได้ และช่วยเติมออกซิเจน และไล่อากาศเก่าที่หมักหมมอยู่ในปอดออก สมองจะสดชื่น แจ่มใส อัลไซเมอร์จะห่างหายไปค่ะ ข้อ 7 ค่ะ ในปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ มีเพียงวิธีป้องกันที่ช่วยลดความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์ ข้อ 7.1 สำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงต้องรักษาเบาหวาน ลดความดันโลหิต และเพิ่มปริมาณออกซิเจนให้เพียงพอ 7.2 คนทั่วไปต้องฝึกสมาธิด้วยวิธีใดก็ได้ หรือสวดมนต์ เดินจงกรม นั่งสมาธิ และมีกิจกรรมทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้สมองได้ทำงาน ข้อ 8 ค่ะ โกโก้ เน้นว่าไม่ใช่ช็อกโกแลตนะคะ เป็นอาหารที่ดีที่สุดของมนุษย์ มีสารต้านอนุมูลอิสระ สารลดอัตราการตายของเซลล์ การลดความแข็งตัวของหลอดเลือด มีงานศึกษาวิจัยประโยชน์ของโกโก้ หลายผลงานวิจัยพบว่าการดื่มโกโก้ในปริมาณมากพอ จะทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงสมองส่วนต่างๆ ดีขึ้น คุณหมอแนะนำให้ดื่มโกโก้ร้อนทุกเช้า โดยใช้ผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะ เน้นย้ำนะคะ ใช้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าน้อยกว่านั้นจะไม่มีผลนะคะ ควรเติมน้ำผึ้ง หรือจะใช้เป็นสมุนไพรหญ้าหวานก็ได้นะคะ อย่างที่แม่น้องแนะนำนะ เพื่อให้ดื่มง่ายขึ้นนะคะ โกโก้รสชาติไม่อร่อย แต่มีคุณค่ามหาศาล สามารถไล่อัลไซเมอร์ให้หนีไปไกลได้เลย ส่วนผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดไม่สูง ไม่เกิน 100 อาจเติมนม น้ำตาล ช่วยชูรสชาติเพิ่มได้ค่ะ จากงานวิจัยในต่างประเทศนะคะ ถ้าใช้ผงโกโก้น้อยกว่าครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ จะไล่อัลไซเมอร์ไม่ค่อยได้ผลนักนะคะ อันนี้คือคำแนะนำจากศาสตราจารย์นายแพทย์นิพนธ์ พวงวรินทร์ค่ะ ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ